สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องภูผาชัยชาแนล นะครับ
นี่มันก็
เดี๋ยวลุงวางบอกว่า ใส่ฝาชักโครกนะครับ แกใส่ฝาชักโครกไม่เป็น นะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ ก็เลยมาใส่ฝาชักโครกให้
อันนี้ได้บ่
นี่ครับ
เนี่ย
ห่วย ได้อยู่
ได้พดบ่
เอา
เฮ้
วางชักโครกไม่ได้ใส่บล็อกเหรอ
บล็อกไหน
บล็อกยางอ่ะนี่เด็กที่ยังอยู่นี่ บล็อกแรงดันไหมขอบยางที่เขาใส่รองไว้กับชักโครกกับคอท่อน่ะ เนี่ยไม่ได้ใส่บ่
บ่
เอา มันก็เออไปทั่วแล้วข้างล่างอ่ะนะมันลงบล็อกเลย
อันนี้แรงดันบ่เนี่ย
เออตายแล้ว
นะผมก็ว่าเอาไว้ใส่อีกสายนี่แหละ
บดี อ้าวอัดปูนแล้วป่ะนี่
เฮ้ยมันแน่นแล้วบ่ ยังบ่ทันแน่น
โอ้ยก็หาว่าวเนาะ
ยังบ่ทันแน่น โฟมขึ้น
โอ้ย คอยนึกว่าจะใส่ทุกอย่างไปแล้ว
โอ้ยบ่รู้จักอีกแล้ว
นี่ไหม โอ้ย อันนี้น่ะเขาลองเขาจะแกะตัวนี้ออกใช่ไหม
อ๋อ
เนี่ยแกะตัวนี้ออก
ครับ
มันเป็นกาว
อ๋อ
เนี่ยถ้าเรา
ผมผมก็ใส่ปูนหมดแล้ว
โอ้ยพอได้
มายกออก
เนี่ยมันเป็นกาว
มายกออกมายกออก
คือ ว้าย บ่เห็นมันก็ไหลเอิงแล้วปั๊มมันก็คือคงนั่นบ่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าย บ่ได้ผมมัน
หืม
โอ้ยมาแซะได้เลยเด้มันได้ตะแข็งแซะออกไปก่อน
ยังได้จับไปดิ
เนี่ยแซะออกไปเลยเนี่ย มันต้องใส่อันนี้ก่อน แซะออกเนี่ยมันออกอยู่เนี่ย ว้าย แซะเราปูนมาห้องไหม ตามห้อยเก่ามันเลยเนี่ยปูนน่ะนะ
เออ ยกออกก็ได้นี่นะ
เออ ยกออกได้เลย นะครับ เดี๋ยวเว้ย เฝ้า แซะ
เออคือติดเร็ว
นั่นก่อน
คือติดเร็วแท้
มันดูดไหม ไอ้ตัวปูนมันแข็ง
อืม
เจ้าบ่ใส่เขาอยู่ว่ามันไปยังไงเนี่ย อ้าว
โอ้ย
ปูนข้างหลังมันได้ออกอยู่งัดเรา
เออ บ่เคยใส่เนาะ
โอ้ย เอาปูนไปก่อนเด้อปูนไปจะหน่อยนึงครึ่งคู่ก็ได้บ่พอครึ่งคู่หรอก
เออบ่บ่พอละเอาติ๊กแถวนี้แหละ
เอา ยื่นออกไป
ฮะ
นอนลงไว้ระวังฝามันหล่นแตกเด้อ
นอน นอนหมด
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เจ้าบุกห่วงพูดน่ะโอ้ย ปูนเต็มอีกพี่น้องเอ้ยบาดนี้โอ้ย นอนลงไปอีก
เป็นคนด่าบ่
เพื่อนเออ
อืม
แกออกเนี่ย เขาไม่ได้ใส่สันเขาวิ่งขอบขอบกับพ่อแล้ว มันบ่ต้องฮอตแลนปูนพร้อมขอบขอบเนี่ย เขาจะเอาอัดซิลิโคนเอา จริงๆมันใช้ระบบฝังพุก
อืม
โอ้ย ปิดหูไอ้นี่ของข่อยเดี๋ยว เอาฝาออกไว้เออ พูดมาปิดกรอบไอ้นี่มดเลย
แบบว่าเอาปิดแน่นแล้วแหละ
พูด บุหรี่ มันก็มาดูดลงอะดิเหมือนเจ้าว่าใส่ยางดูดกากไป
ผมบ่เคยใส่ของแบบนี้เนาะ
โอ้ยปวดโพ
เอามาก็ติดตั้ง
บุหรี่บุหรี่ เอาผ้ามาเซ็ตออก ออกไปเลยปูนนะนะ เอาผ้ามา ปูนกาวมาติดที่นี่ ปวดโพ่เลย ของยังดีปะ นี่แม่มองหูหูยึดเขาแม่
นะโอ้ยโอ้ยทางนี้ทาถู อืม ติดปู
เอาผ้ามา พระเจ้ายิ่งพุกนี่พระเจ้ายิ่งพุกปุ๊บเป็นบอ
อืม
ยิ่งพุกปุ๊บเจ้ามาขันน็อตอยู่นี่จบ
บ่
เออ พี่เด็ผู้เขาก็ให้มาอยู่นี่เด็
เออ
พุกขันน็อตขันน่ะนะโอ้ย
นี่ตัวนี้ผมมาใส่นะพี่
พุกอีหยังอีก
อันนี้แหละมองฝาไปเลย
ใส่นี่
นี่ ที่เป็นยาง
เออนั่นน่ะแมน
แต่ว่าตัวนั้นเดี๋ยวผมก็ว่า
เอาผ้ามาไปอัดกาวก่อนเนี่ย อืม
หน้ากาวใช่บ่
บ่นี่เด้กาวมันเป็นกาวอย่างเด้ เนี่ยตัวนี้มันจะสวมลงแบบนี้แบบนี้มันสิแน่นเลย
แล้วผมก็ยังว่าอยู่อ้าวเขามาต่อใส่ท่อนี่บ่อันนี้
โอ้ยเนาะ บุหรี่นั่นขอบมันมีกอกต่างหากกอกน้ำ
โอ้ยก็บ่เคยใส่เนาะ
โอ้ยพี่น้องเลย
โอ้ว่า ติดตั้งเป็นอยู่นี่ว่า
หัว
แล้วป้อนก็ลบมาเลยแหละ
อ๋อ เดี๋ยวไปเคลียร์ก่อน โอ้ยเนาะ
คนก่อน
อ๋อ ปรับลงมาป่ะนี่ ปรับและบ่
นี่เอา
ใส่มันไอ้หู้นี่มันจะอยู่ตรงกลาง
ครับเนี่ย
เดี๋ยว พื้นมันทออยู่บ่เนี่ย
ฮะ
พื้นทอนอยู่บ่ มันบ่ต้องอัดมันบ่ต้องนี่เลยเขาเจ้าตั้งปุ๊บยิ่งสกูเอาปกติน่ะมันบ่ต้องเอาปูนห้องก้นเพราะว่าไอ้ยานี้มันจะดูดของมันมันจะไม่ออกมาหรอกน้ำมันน่ะเพราะไอ้ยานี้มันรัดไว้
ว่า อ๋อ บ่
ปวดพู
อ๋อ ตรงอยู่บ่ล่ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวมาอีกเดินมามาค่อยๆลงมาบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืดซื้อเบิ่งกัน
พอดีนะปูนยังเหลือเยอะ
ถอยหลังไปอีกถอยหลังไป
มองไปบ่
เดินมาหาค่อย เดี๋ยว นี่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้บ่ได้ เอาหงายลงไป เอามา นี่ละ
ยังยัง
ไหนไปปะเนี่ยในศูนย์ไประดับน้ำมาห้อง หัวห้วย
ยังยังมัน ต้องยกมัน
เอาปูนมาปะเนี่ย
เดี๋ยวมันบ่ถึงหูมัน
ฮะ ถือไปอันนี้หาเว่ากาวมันเป็นน้ำกาว
แม่นบ่
เออไอตัวน้ำหูมันสีลงไปในทอเลย ตอนนี้เขาก็นั่ง เอากาวมาไอปูนมาอัดปะเนี่ย ระดับน้ำมันมีบ่
บ่
ระดับน้ำจับจับไอ้นี่ก่อนไหม
อ๋อมาดิ มาแล้วดิ เออระดับน้ำมันมีแต่อัน
ระดับน้ำน้อยนะเอามา บ่หาศูนย์กลางบ่ได้ดิ โอ้ยมึงก็ว่า
นี่ผมขีดผมขีดไว้อยู่อืม
เออ นี่ละ ปูนเอาปูนมา
เอาตัวนี้ห้องก่อนวะ
เอาปูนในนั้นมาเลยปูนใหม่มาอันนี้มันบ่ได้ ปูนใหม่มา
ตีเข้า
เอาจงห้องเด้อ เดี๋ยวจะอัดเข้าไปไหมเอาห้องทั้งหนา
ปูนเออ
เอาห้อง เออเคลียร์มาบัดนี้ กดมึงดูมันไอ้นั้นมันหูตำแหน่งพอยุนบ่ ได้ยุนบ่
เออเออ ได้อยู่
บ่พอ
มันต้องออกก้อนแข็ง
เอาก้อนแข็งมา ปูนมันเหลวโพดเออห้องไปเลย ปูนมันจับกันอยู่ดอก พอ
เขาท่าซิลิโคนมาเลยนี่
เออถ้าโบซิโคนก็เป็นกาวอันนี้ก็ได้ปูนนี่ก็ได้ขอบขอบมันนะเพราะว่าน้ำมันจะไม่ออกมาเพราะว่าไอ้ก๊อกตัวนั้นที่ผมใส่สีดำอ่ะมันจะไม่ให้น้ำล้นออกมาเลย
อืม
เออแต่ว่าไอ้นี่เขาอัดขอบมันเฉยเอาอัดเลยบัดนี้ได้แล้ว
โอ้ย
อ๋อ
ของใหม่เนาะ ของทันสมัย
อ๋อไล่เลยบัดนี้ เคลียร์ออกไล่ให้มันอัดเข้าไปบัดนี้เอายางรีดเข้าไป
ครับ
โอ้ย
โอ้ย <laughs> วันนี้
ข่อยบ่มาเนาะพี่น้อง
โอ้ย
ถ้าเจ้าบ่ถ้าข่อยบ่มานี่เจ้าลาดมันสิเอิกไปหมดเลยมันสิออกคือเก่าน้ำมันน่ะมันไหลออกมา
อืม
เขาต้องเอายางมันใส่กันน้ำ
เนาะถ้าว่ามืออื่นพอแล้วจะถามเมืองแต่หรอพอดีแหละเจ้ามา
ถามเบิ่งอันนี้มันก็แห้งแล้ว
เออนี่แห้งแล้วก็ได้ สกัดออกแล้ว
สกัดมันบ่ได้สกัดยากมันกบแล้วกบเลยแล้วปูน
ไปดิเบิ่งตู้น่ะ
เอองัดออก คันเขาไม่เคยใส่เขาก็มีการงัดแหล้ว
ผูกเขาเจ้าก็ให้มา
อืม
ปวดโพ
ให้กระบอกหูจักแนวใส
นี่อ่ะบอสที่เขายึดข้างล่างมันนั่นน่ะคือยิงตัวเนี้ยขันลงไปใส่พุกเลย
ครับ ครับ
เขาจะขันอย่างนี้เนี่ยยิงเอาพุกจ่อใช่ไหมได้จะมีรูแล้วก็สอดน็อตลงไปก็ขันเลย
เออ เออ
แล้วก็ก็อัดปกติเขาจะใช้ซิลิโคนแต่ก็กาวไอ้ปูนเนี่ยไม่ได้เหมือนกัน
อืม ถ้าถ้าเราจะใช้ซิลิโคนก็ไม่ต้องอุดปูนก็ได้มั้ง
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาใส่ ไม่ต้องอุดปูน
ไม่ถ้าอุดอุ่นจะให้มันนั่นก็อุดปูนไปเลย ไม่ต้องเอาซิลิโคนก็ได้ ถ้าว่าเป็นซิลิค่าเป็นพื้นกระเบื้องอ่ะพื้นกระเบื้อง ให้อัดซิลิโคนแต่ถ้าเป็นพื้นปูนเนี่ยใช้ปูนไปเลยมันจะได้เกาะเดียวกัน
อืม อืมอืม
แต่ว่าพื้นซิลิโคนอ่ะเวลามันแกะเปลี่ยนอ่ะมันเปลี่ยนง่ายแต่ว่าเป็นปูนอ่ะมันต้องแซะ
อ๋อ อืมอืม
นั่นแหละสาเหตุที่เขาเปลี่ยนกันอ่ะ เงิดดาบเหยียบข่อยบ่มาเบิ่งเนาะข่อยว่าอยู่แล้วว่า เจอสุขภัณฑ์รุ่นนี้จะใส่ตาเหลือกคักเลยว่ะ
เออ
ยื้อไว้โหลดสุขภัณฑ์แบบชักโครกมันต้องมีปุ่มกดให้มัน
โอ้ เห็นแบบนี้เนาะ
เออ
เนี่ยผมว้าวอยู่เห็นแบบไหนคือบ่เห็นหูมัน ว้าวอยู่ของใหม่มันไม่รู้เขาใช้แบบไหนแต่เอา มาตั้งไว้นะมันเป็นอยู่ แล้วก็ตั้งไว้เลยแหละ
ไขควงไขควง หน่อยเนาะแอน เครื่องมือก็ซื้อติดเฮียนไว้แน่ไขควงอยู่ไง
มันน้อยคนบอก
คันได้บ่
ไหน
แรงอัดนั่นเด้ตอนเราอัดลงไป อ๋อทีนี้บ่ต้องใส่แผ่นห้องขอลืมไป ตรงนี้มันจุกจุกไอเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง
อืม
นี่ของดีใส่บ่เป็น เงือด
โอ้ย
บัดซื้อปั๊มบัดซื้อปั๊มแบบ ปุ่มกดถ้ามีปุ่มกดก็ต้องมีปั๊มน้ำมีปั๊มน้ำใส่ได้
เออ อันนี้ต้องได้ซื้อปั๊มน้ำบ่เนี่ย
แม้นบ่มีปั๊มน้ำมันจะดึงน้ำมาเข้านี่บ่ได้ได้กดปุ๊บมันก็ต้องทำงานโบลงลงไปเอง
อืม
ถ้ามีปั๊มน้ำอยู่ไหนเจ้านอกจากเจ้าจะตักน้ำเติมใส่เอาให้มันเต็มแล้วใส่เจ้ากดปุ่มปุ๊บมันก็โบลงไปเอง เสร็จแล้วเจ้าตักน้ำมาใส่ใหม่บัดนี้
โอ้ โอ้
แบบนั้นถ้ามีน้ำประปาเขาจะก็ต่อเข้าได้เลย
โอ้ มันก็ได้ใช้ลาดเอาคือเก่าแล้วแบบนี้มันต้อง
ตัวนี้มันจริงมันลาดมันจะยากมันต้องใช้ระบบกดปุ่มมันมันมันดูดลงเด้
อืม
มันแม่นลงแบบคือสะโคกมันคือโคกนั่งเด้
เฮ้ยมันก็คือเอามาใส่ยากแค่นั้นเลย
หวาย เรื่องของดีก็ทำใจอยู่วะ
โอ้ย เดี๋ยวว่าของดี แต่ของดีให้ทำใจสบาย โอ้ยมันทำใจยากมันต้องลำบากเลย ก็สูดแล้วบอก โอ้มันตกลงแบบนี้ก่อน
เนี่ยมาเบิ้ง เสร็จแล้ว เนี่ย
ไหน
มันเอียงอยู่นิดหน่อยนึงปรับใส่จักหน่อยก่อน
ปรับได้อยู่บ่ล่ะ
ได้ ปรับเลยครับเขาเป็นคนใส่เขาต้องปรับได้เลยเนาะ
โอ้
มันเอียงไปทางโน้นหน่อยนึง
อืม
ห้ามงัดเด้อแตกได้ฟ้าน่ะมันมีสลักเปิดอยู่นี่สลักกดมันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ
สลักล็อกมัน้
โอ้ยแต่เนี่ยมันว่ามันก็มันฆ่ากันอะไรงัดเนาะ
บ่ได้ดิหักจบเลยเด้ อีกหน่อยนึง
จำได้ว่างั้น
เอา
อ๋อ
โอ้
โอ้ย
เงือด เก็บไปในช่วงนี้เก็บให้หมดเลยไม่ต้องใส่เก็บไว้
มืด ไม่ได้ใช้บ่น่ะ
บัวมันเป็นน็อตที่จะขันข้างล่างไง ตัวเนี้ยเราไม่ได้ใช้เพราะว่าเราเอาปูนอัดเข้าไปเลยมันก็จะแน่นเพราะว่ามันเป็นมันไม่ใช่พื้นกระเบื้อง
โอ้ โอ้
เงือด
เงือดอยู่คอยก็ได้ ไหนว่ามันเอ็ดเอาได้อันนี้
เจ้าถ้าเจ้าบ่ใส่ไอ้ยางขอบปากมันน่ะเจ้าลาดน้ำมันจะเอ่งออกมาหมดเลยน้ำชักโครกมันจะมีกลิ่นไปนี่ถ้าใส่ตัวนั้นน่ะมันจะบีบบังคับไม่ให้น้ำล้นออกมา
อืม โอ้ ครับ
นี่นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วครับห้องน้ำบ้านลุงหว่างนะครับนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ก็พอดีเอ๊ะใจอยู่แล้วเห็นแกซื้อสุขภัณฑ์มาก็เลยว่าจะมาดูว่าลุงหว่างจะติดตั้งยังไง
เออ
นะครับเพราะว่ามันจะมียางรองใต้ก้นชักโครกเป็นยางยางยางเขาเรียกว่ายางกันน้ำซึมออกมา แต่ที่นี้ลุงหว่างไม่ได้ใส่ก็เลยต้องแกะออกมาใส่ใหม่
ครับ
นะครับตอนนี้ก็จบแล้วใส่ฝาชักโครกให้เรียบร้อย
ครับ
นี่ฝาชักโครกนะครับใส่ให้เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นระบบออโต้ด้วยนะครับมันจะโหลดลงเองเรื่อยๆ นี่ครับมันจะค่อยๆลงเอง
โอ้
นะครับถ้ามันลงเช้ากดเอาโหลดง่ายดี
เออ
เดี๋ยวมันก็แต่มันก็ลงสนิทเหมือนเดิมเห็นไหมครับนะ
เออ
เสร็จเรียบร้อยแพงนะครับเนี่ยไม่ถูกนะตัวนี้แพงกว่าของผมอีกเพราะว่านี่มันเป็นตัวใหญ่นั่งสบาย
ครับ แล้วตกสี่พันเหรอ
นะครับ นู่นน่ะสี่พันของผมเท่าไหร่รู้ไหมแปดร้อยแต่ว่าของผมแปดร้อยเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมันเสียไง
เหรอ
ผมเลยมาเปลี่ยนลูกยางใหม่มันก็หายเลยเปลี่ยนตัวเดียวลูกยางตัวละยี่สิบบาท
อ๋อ อ๋อ
แต่ร้านเขาไม่ซ่อมเขาโละออกขายให้ไง
อืมอืมอืม
ก็เลยได้ถูก
ครับ
อ่ะก็เสร็จแล้วครับเหลือก็ขอบขอบก็ให้ลุงหว่างไล่เก็บ
ครับผม
ปูนเอ่อปูนจบแล้วก็ถ้าจะปูกระเบื้องก็ปูได้
ครับ
นะ
อ้าวขอบคุณครับ
ประมาณนี้เอฟ ซี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ